วัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามาอ่านกราฟหุ้นกันนะครับก็ผมไม่แน่ใจนะว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับก็คงเป็น10ตัวนะครับก็ช่วงนี้ก็เอาที่เพื่อนๆขอมานะครับมาอ่านให้ฟังแล้วก็มีทั้งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับก็หยิบเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าการอ่านกราฟหุ้นของผมนะครับต้องบอกก่อนมันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเนาะมันไม่ได้มีการเขาเรียกว่าไม่ใช่การวิเคราะห์แบบถูกหลักนะครับแล้วก็ผมมาเป็นการบอกว่าเอ้ยเนี่ยดูกราฟแบบนี้ใช้ indicator แบบนี้เฮ้ยมุมมองน่าจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการอ่านให้ความรู้ไม่ได้เป็นการชี้ชวนการลงทุนใดๆนะครับเงินของใครของมันนะครับผมไม่ได้รับเงินจากเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นลุยเลยครับถ้าอยากจะซื้อตัวไหนก็ซื้อเนาะถ้าไม่อยากซื้อไม่อยากเชื่อใครก็แล้วแต่ครับเงินใครเงินมันนะครับก็ขอให้แค่มีความสุขในการลงทุนเท่านั้นก็พอนะครับก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย ให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้มุมมองแล้วกันว่าตัวผมเองมองยังไงกับสิ่งที่มันเป็นนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีหุ้นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับไปดูกันโอเคสำหรับตัวแรกที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็คือ AWC นะครับหรือ Asset World Corp นะครับก็ลองมาดูกันครับว่าภาพรวมเป็นอย่างไรนะครับก็จริงๆหุ้นมีไม่นานนะครับทำท่าดูดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่มันเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นในทิศทางขาลงใช่ไหมตอนนี้เรายัง confirm เป็นทิศทางขาลงนะครับแบบนี้เนาะแต่ว่าเหลืองกับส้มเนี่ยมันเริ่มตีบเข้าหากันนะครับสิ่งที่เราเรียนกันไปว่าเหลืองกับส้มเริ่มตีบเข้าหากันนั่นหมายความว่าเมื่อเหลืองมันตัดส้มได้นะครับกราฟตอนนี้มันวิ่งเหนือเหลืองนิดหน่อยแล้วนะครับเมื่อไหร่กราฟทะลุเหนือส้มแบบนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับแล้วเหลืองตัดส้มได้จะเป็นทิศทางที่ดูดีนะครับว่าเฮ้ยจะเกิดการกลับตัวหรือเปล่านะครับสัญญาณประกอบมีอะไรบ้าง1 RSI นะครับวิ่งจาก30นี่วิ่งอยู่ข้างบนแล้วนะครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ50แปลว่าตรงนี้กำลังทำ sideway ใช่ไหมเพราะผมบอกแล้วว่าประมาณ 40-60 เนี่ยมักจะเป็นกรอบของการทำ sideway นะครับข้างล่าง MACD นะครับจากสีแดงหลุดออกมาแล้วก็ยังวิ่งติบๆอยู่นะครับยังไม่เลือกข้างเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับสำหรับ AWC เนี่ยส่วนตัวมองว่าเริ่มมีความน่าสนใจเกิดขึ้นนะครับว่าภาพรวมตอนนี้มันยังเป็นทิศทางขาลงอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันจะกลับตัวได้แล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง confirm ด้วยกราฟเหนือเหลืองกราฟเหนือส้มเหลืองตัดส้มนะครับแต่ถามว่าเส้นตรงนี้นะครับเส้น200วันสีแดงตรงนี้มันถือว่ากดอยู่พอสมควรนะครับว่าเฮ้ยราคาเฉลี่ยของ200วันอยู่ตรงนี้นะครับมันถือว่าห่างไกลพอสมควรเพราะนั้นการขึ้นครั้งนี้อาจจะขึ้นได้ยากเนาะแต่ว่ากราฟทรงนี้สวยครับการที่มันบีบตัวแบบวิ่งเส้นตรงมาแบบนี้นะครับเมื่อไหร่มันพุ่งเนี่ยมันจะพุ่งได้แรงพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ยังมีความยากที่มันโดนเส้นสีแดงตรงนี้คุมไว้นะครับถ้าเส้นสีแดงมันมาอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าพอกราฟอยู่เหนือเหลืองเหนือส้มเหนือแดงปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งได้ไวแต่พอแดงมันอยู่ไกลมากเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากว่าจะไต่ขึ้นไปจนถึงแดงจะเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าภาพรวมดูรอการกลับตัวแล้วกันนะครับสำหรับ AWC เนาะตัวถัดไปนะครับ TRI นะครับ TN ตัวนี้นะครับ TRITN Holding Public Company Limited นะครับภาพรวมนะครับมันเป็นในทิศทางขาขึ้นแน่นอนเพราะอะไรกราฟเหนือเหลืองกราฟเหนือส้มเหลืองตัดส้มนะครับแล้วกราฟเหนือแดงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ภาพนี้เลยนะครับวิ่งกันมายาวๆแบบนี้เนาะมันก็ยังวิ่งอยู่ใน trend line นะครับนี่ผมซูมเอามาให้ดูนี่ยังวิ่งอยู่ใน trend line ที่สวยงามนะครับแล้วก็ณวันนี้นะครับมีการชะลอตัวเกิดขึ้นสังเกตจากตรงไหนนะครับสังเกตจากสีเหลืองนะครับกราฟเส้นสีเหลืองคือราคาของ10วันนะครับสิ่งที่มันขึ้นไปก็คือขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้เห็นไหมว่ากราฟเริ่มมีการแบบเหมือนชะลอตัวนะครับเหมือนแอบทำ sideway ในช่วงนี้นะครับการทำ sideway ในช่วงนี้เราดูได้จากตรงไหนบ้างนะครับก็นี่ RSI จาก30ขึ้นมา70นะครับแล้วก็70ลงมาก็แถวๆนี้นะครับเป็นจุดที่มันเริ่มทิ้งตัวเนาะแต่ภาพปัจจุบันเนี่ยมันก็ลงมาแล้วนะครับ RSI อยู่ที่ประมาณสัก50นะครับอย่างที่บอกครับ60ถึง50ถึง40เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการทำ sideway นิดหน่อยแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะครับว่า ถ้ามันลงมาถึงเส้น trend line แล้วมันเด้งหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นภาพแบบนี้มาถึงเส้น trend line แล้วเด้งขึ้นโอเคนะครับนี่เด้งเปิด gap ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดมันเด้งลงมานะครับก็ค่อยมาถึงตรงเส้นปุ๊บแล้วหลุดอันนี้ต้องระวังเนาะภาพรวมยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ก็ต้องระวังภาพนี้แหละครับว่าพอถึงเส้นแล้วลงหรือขึ้นถ้ามาถึงเส้นแล้วยังเด้งขึ้นได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นภาพที่น่าสนใจนะครับแต่เมื่อไหร่ที่แตะสีฟ้าแล้วรู้สึกว่าหมดแรงทันทีนะครับเหลืองตัดส้มตัดแดงในทิศทางขาลงอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังสูงๆเลยนะครับเพราะนั้นรอดูครับรอดูสำหรับตัว TRITN เนาะทีนี้ตัวถัดไปนะครับตัวที่3คือ APP APP นะครับ AppCat นะครับ AppCat ผมไม่ค่อยรู้จักเลยว่าตัวนี้ทำอะไรนะครับโอ้ลงมาแบบตั้งแต่ราคาเปิด3บาทนะครับลงมาต่ำสุดอยู่ที่บาทกว่านะครับก็ลงกันไปเกิน 50% นะครับภาพรวมปัจจุบันนะครับก็เรา confirm นี่มันเป็นขาขึ้นตั้งแต่แถวนี้นะครับเพราะว่านะครับมีการยก low ยก high เนี่ยเห็นใช่ไหมนี่ตรงนี้นะครับนี่คือ high เก่านี่คือ high ใหม่นี่คือ low เก่านี่คือ low ใหม่คือเกิดการยก low ยก high นะครับเพราะฉะนั้นเกิดเป็นภาพแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าจริงๆก็จะวาดเส้นอย่างเงี้ยเนาะมันก็ดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็จะมา confirm ดูแถวๆนี้เนาะเพราะนั้นเรายึด trend line นี้เป็นหลักครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยกราฟเหนือเหลืองเหนือส้มวิ่งวิ่งกันแบบยาวๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมยังมองว่ามันสามารถที่จะมีลุ้นทำ new high ไปได้เรื่อยๆในช่วง time frame นี้นะเอาใช้ว่าหลังจากโควิด -19 มาเนี่ยนะครับมันยังมีโอกาสค่อยๆดันดันดันขึ้นไปแต่ถามว่ามันจะ new time high เลยไหมไม่ใช่นะครับเพราะว่าราคาเปิดเนี่ยคือ new high สุดๆแล้วนั่นคือจุดสูงสุดแล้วนะครับที่ปีต้นปีปลายปีที่แล้วเนาะทีเนี้ยตรงเนี้ยนะครับถ้าอยากรู้ก็เอาฟิโบนัชชีแปะเข้าไปเราก็จะรู้ว่ามันมีเส้นนัยยะสำคัญแถวๆไหนบ้างนะครับตัวอย่างก็อย่างนี้นะครับเราก็กดตรงนี้นะครับแปะเข้าไปโอ้โทษทีกดผิดอันนะครับนี่ อันนี้นี่จำโหกดไม่ค่อยได้กดเมนูเนาะผิดเลยนี่นะครับแล้วก็ปักจุดต่ำสุดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดนี้มันเป็น checkpoint แรกประมาณ2บาทกว่านะครับแล้วก็ถัดไปก็ประมาณ2บาท6เนาะก็เป็น checkpoint ประมาณนี้ครับว่าสำหรับการไต่ขึ้นไปมันจะมีจุดไหนพักตัวบ้างนะครับอย่างเงี้ยเป็นไงขึ้นพอถึงเส้นเป็นไงลงนะครับพอมาถึงตรงนี้เปิด gap โดดขึ้นไปนะครับพอเสร็จแล้วยังมีแรงขึ้นต่อก็ขึ้นได้เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้เป็นเส้นนัยยะสำคัญที่เราปักตั้งแต่ low กับ high ไว้นะครับก็ใช้เป็นเกณฑ์ในการดูได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับตัวถัดไปนะครับ EVER นะครับ Everland นะครับ Everland เป็นยังไงบ้างภาพรวมดูไม่ค่อยดีเลยนะครับมันอยู่จากข้างบนแล้วก็ลงมาต่ำมากจนแบบโอ้โห แอบน่ากลัวเนาะแอบน่ากลัวนะครับแล้วก็ภาพรวมจริงๆเนี่ยใน time frame ย่อยตรงนี้มันยังดูเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแต่ตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราวัดใจนะครับเรียกว่าจุดวัดใจเพราะว่าจริงๆ RSI เนี่ยขึ้นจาก30ก็คือตรงนี้เปลี่ยนเทรนเนาะคือยก low ยก high ได้นะครับก็เปลี่ยนจาก30แล้วก็วิ่งไปถึง70นะครับมีเลี้ยงๆอยู่ที่70ประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับขึ้นไปแตะลงขึ้นไปแตะลงแต่ตอนนี้ลงมาวิ่งเป็น sideway นะครับแบบนี้ซึ่งอย่างเงี้ยไม่เลือกข้างนะครับไม่เลือกข้างซึ่งตรงเนี้ยบอกอีกทีว่ามันถึงจุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือลงเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมี2ทางนะครับขึ้นหรือลงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมบอกได้ยากเลยว่าจะขึ้นหรือลงนะครับเพราะสัญญาณ RSI วิ่งตรงกลาง MACD ก็อยู่แบบตีบๆกลางๆนะครับอยู่ที่ศูนย์น่ะพออยู่เส้นศูนย์มันก็ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับมันก็เลยบอกยากเพราะฉะนั้นใครไม่คล่องไม่เชี่ยวไม่ชาญกับหน้ากราฟแบบนี้นะครับให้ระวังละกันสำหรับ Everland นะครับอ่ะถัดไปนะครับ CHAYO บ้างนะครับ CHAYO ช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีคนถือกันเยอะนะครับ CHAYO เนาะภาพแนวโน้มนะครับยังเป็นขาขึ้นที่วิ่งไต่เส้นได้ดีมากนะครับนี่ขึ้นไปปุ๊บลงเส้นดีดนะครับลงเส้นดีดอีกครั้งอันนี้กำลังจะลงเส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ RSI ปรับตัวลงมาประมาณสักเหลือ50 กว่าๆนะครับก็ เป็นจุดเช็คเหมือนกันครับว่าถ้าลงเส้นแล้วยังเด้งต่อก็โอเคเนาะก็ใครอยากจะเข้าซื้อนะครับก็ลองพิจารณาแถวๆเส้นเอาละกันว่าถึงเส้นแล้วเด้งไหมถ้าเด้งให้เข้าไม้แรกของเส้นเนาะน่าสนใจนะครับแต่ว่าทิศทางตรงนี้ดูสีเหลืองไหมครับมันก็มีการหักหัวลงนิดหน่อยเนาะถ้าเมื่อไหร่เหลืองกับส้มมาบรรจบกันอันนี้เปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงทันทีนะครับก็ระมัดระวังในการเข้าซื้อขายด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็แล้วแต่ครับใครชอบก็ซื้อนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อเนาะเงินใครเงินมันนะครับไม่มีการชี้ชวนแนะนำอะไรใดๆเนาะมาอ่านให้ฟังเฉยๆว่ามีความเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่ใช่คนที่ เป็นนักวิเคราะห์เนาะนักวิเคราะห์เขามีกันมากมายนะครับแล้วเราก็ไม่รู้จะชี้ชวนไปทำไมเพราะว่าผมไม่ได้เสียอะไรกับเงินของท่านเลยนะครับตัวต่อไป CPF นะครับก็ CPF เนี่ยช่วงก่อนหน้านี้มันเป็นเทรนแบบนี้นะครับวิ่งขึ้นมาไต่แล้วอยู่ที่เส้นนะครับแล้วก็มีการ หักหัวลงมาปรับตัวลดลงนะครับก็ณวันนี้ถ้าถามผมว่ามันเปลี่ยนเทรนแล้วนะเพราะจุดนี้นะครับจุดตรงนี้ High High Low Low นะครับ ก็คือ High กับ Low เนี่ยถูกกดต่ำลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับ ก็ใครที่ทำกำไรระยะสั้นเขาก็คงขายกันหมดแล้วแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าซื้อนะครับ มีจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่า RSI กำลังจะเข้าโซน 30 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก 70 ลง 30 เนี่ยน่าเฝ้าเนาะ ถ้ามันถึง 30 แล้วมันช้อนกลับมาได้ เช่นแบบนี้ ช้อนลงมาแล้วก็ขึ้นได้แบบนี้ให้เข้าซื้อแถวๆนี้เนาะ มันจะดูน่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย CPF นะครับ ก็เจริญโภคภัณฑ์เนาะ ยังเป็นกลุ่มของที่ดูมีสายป่านที่ดีนะครับ แม้ว่าจะมีเรื่องของภาวะหนี้หรือว่ามีโควิด -19 แต่เขาก็ยังสามารถเลี้ยงตัวเองมาได้ รอดพ้นจากโควิด -19 และยังทำเหมือนกับ New High ด้วยใช่ไหมนี่เห็นไหม New High นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับ เมื่อลงแตะเส้นนะครับ RSI ลง 30 เนี่ยน่าพิจารณาเข้าซื้ออยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ BAM เนาะ BAM นี้ก็ไม่ได้พูดถึงนานแล้วนี่ใช่ไหม นะครับ BAM เนี่ยภาพตอนนี้เป็นภาพที่ แปลกๆเนาะมันก็วิ่งแบบว่านิ่งๆทรงๆนะครับแต่จุดที่น่าสนใจคืออันนี้แหละว่ากำลังจะเข้าโซน 30 นะครับ 30 ขึ้น 70 แล้ว 70 ลง 30 นะครับจุดที่น่าเข้าซื้อคือตอนที่มันวิ่งช้อนกลับขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ MACD วิ่งแบบโอ้โหเรียกว่าเป็น ไม้จิ้มฟันเลยแหละบางเฉียบเลยนะครับก็ตรงนี้มันยังดูยากนะครับผมก็มองว่าจริงๆมันเหมือนเป็นกรอบ sideway ไหมไม่รู้ว่าใครมองมันเป็นกรอบ sideway หรือเปล่าแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับเป็นกรอบ sideway แบบ อาจจะย่อมๆในช่วงนี้แล้วตอนนี้ก็หลุดลงไปนะครับพอหลุดลงไปเราก็จะไปหา low ใหม่ก็แถวๆนี้ ก็มีโอกาสที่จะลงมาต่ำเหมือนกันนะครับก็ระมัดระวังนะกันในการเข้าซื้อนะครับเพราะว่าผมว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของภาวะหนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญสำหรับ BAM เนาะเพราะว่าเขาเป็นบริหารสินทรัพย์หนี้เนาะเขาเป็นการบริหารหนี้พอบริหารหนี้เนี่ยมันก็จะมีสินทรัพย์มากมายนะครับที่เขาต้องเอามาบริหารแต่ด้วยภาวะณวันนี้นะครับหนี้มันล้นโลกคือคนจะมาซื้อของจากเขาได้ก็ต้องไปกู้มานะครับก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าในกลุ่มธุรกิจนี้ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเป็นม้ามืดก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็ยังทำได้ดีมาตลอดนะครับโอเคตัวถัดไปนะครับตัวถัดไปคือ MINT เนาะ MINT นี่มีเรื่องราวเลยนะครับในช่วงเดือน สิงหาเนาะเดือนที่8นะครับว่าไปสนับสนุนรายการโทรทัศน์อยู่ช่องหนึ่งเนาะที่คนไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่นะครับก็เลยเหมือนจะโดนบอยคอตนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเนาะโดนบอยคอตในตลาดสากลด้วยนะครับก็น่ากังวลนิดหน่อยสำหรับ MINT นะครับแต่ภาพรวมนะครับนี่ถ้าวาดแบบ trend line แบบอย่างนี้นะครับก็วิ่งแตะเส้นขึ้นลงแตะเส้นวิ่งขึ้นอีกนะครับก็ ขึ้นได้ดูขึ้นได้แต่ว่าไม่ได้ขึ้นได้แบบว่าชูฉาดเท่าไหร่นะครับก็ค่อยๆไปทรงๆนิ่งๆเนิบๆนะครับค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับถ้าถามผมตอนนี้ก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่ากราฟวิ่งเหนือเหลืองเหนือส้มแล้วก็เหลืองตัดส้มไปแล้วนะครับแต่ว่า2วันที่ผ่านมาแท่งมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันดูทำท่าหักหัวนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งมันกำลังจะแตะเข้าโซน70มั้งนะครับมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่คนขายทำกำไรนะครับเพราะว่าถ้านับตั้งแต่ช่วงโควิด -19 มาตรงนี้นะครับ ตัดที่มันลงไปต่ำๆเลยนะช่วงนี้ก็คือช่วงที่มันกลับตัวมาได้แบบสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ26บาทนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาก็อยู่23บาทบางคนเขาก็อาจจะแบบว่าเอาแท่งเนี้ยเนาะเดี๋ยวผมปักให้ดูเนาะมันจะมีอยู่แท่งหนึ่งตรงนี้ครับ หลังจากแท่งที่ทำไฮอ่ะนะครับคนก็อาจจะขายก็ได้เนาะมันก็เลยเป็นที่มาของการที่หักหัวลงนิดหน่อยนะครับก็จุด checkpoint ก็คือวิ่งลงมาเหลืองหลุดส้มไหมถ้าเหลืองหลุดส้มให้ระวังนะครับแล้วก็ถ้าแตะเส้นแล้วยังเด้งกลับโอเคแต่ถ้าเกิดแตะเส้นปุ๊บแล้วร่วงเนี่ยก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับตัวถัดไปครับ ICHI นะครับ ICHI ตันนะครับก็ เคยรีวิวไป ช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยัง confirm ว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบชัดเจนชัดเจนนะครับก็ น่าจะเป็นการทำ new high ใช่ไหมนะครับก็ new high ในรอบ ไม่ได้ high มากนะครับเพราะว่าเคยมีจุดสูงสุดที่สูงกว่านี้แล้วนะครับแต่ว่าช่วงหลังโควิดมาเนี่ยชันมากนะครับภาพรวมแบบนี้ผมบอกเลยว่ายังวิ่งได้อีกนะครับก็มันจะเป็น new high ละมันก็มีเพดานของมันก็ไปปักฟิโบนัชชีภาพใหญ่ๆเอาละกันนะครับแต่ว่าด้วยสัญญาณแบบนี้ดูกราฟแบบนี้ทรงอย่างนี้ผมว่ามันยังพอขึ้นได้นะครับก็ใครชอบใครรักก็ ลองดูแล้วกันนะครับก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่างบในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับผมไม่ได้ติดตามเลยนะครับก็ลองดูครับเพราะว่าหน้ากราฟมันก็ยังสวยงามดีแล้วก็แท่งที่ผ่านมาก็บวกไป 10.67% นะครับสำหรับวันที่1กันยายนเนาะไม่ใช่สิงหาละก็1กันยายนก็บวกมาได้ต้อง 10% นะครับไม่แน่ใจว่ามีข่าวอะไรบ้างเนาะตัวถัดไปนะครับ THANI นะครับ THANI หรือราชธานีลิสซิ่งนะครับก็ช่วงที่ผ่านมานะครับมีการเขาเรียกว่า RO เนาะ Rights Offering นะครับก็คือการที่ ให้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นเดิมนะครับมีสิทธิ์ซื้อหุ้นในอัตราส่วน2ต่อ1นะครับก็จริงๆมันควรจะไม่ดีนะครับมันควรจะร่วงเพราะว่าการเพิ่มทุนนะครับหรือว่าการออกหุ้นเพิ่มเนี่ยมันหมายความว่าสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเนี่ยของเราหรือของนักลงทุนในตลาดเนี่ยมันน้อยลงนะครับแต่ว่า มันกลับกลายเป็นพลิกผันครับกราฟมันสวยซะงั้นนะครับกราฟวิ่งเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มเหลืองตัดแดงซะงั้นนะครับกลายเป็นภาพรวมที่ดูดีนะครับดูดีซะงั้นเลยนะครับโดยที่แบบตกใจเหมือนกันนะครับ RSI นะครับมันวิ่งอยู่ที่30มาตั้งแต่ช่วง April นะครับหรือเดือนเมษายนแล้วก็ทรงมาตลอดนะครับวิ่งเป็น sideway แบบ น่าเบื่อนะครับพูดตามตรงว่าวิ่งน่าเบื่อมากเพราะว่าวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมีอยู่แค่นี้แต่เมื่อวันหนึ่งนะครับมันเบรกกรอบขึ้นไปได้พอเบรกได้เท่านั้นแหละพุ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบชัดเจนนะครับแล้วก็ใครสนใจจะเข้าตอนนี้นะครับก็ผมว่ามันก็ยังพอได้เนื่องจากมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะมันก็ safe กว่าการไปหาหุ้นที่มันเป็นแนวโน้มขาลงแล้วมาวัดใจนะว่าตอนนี้มันก็ขึ้นไปก็อาจจะเรียกว่าขึ้นรถไปกับเขานะครับแต่ขึ้นไปแล้วลงให้ถูกป้ายแล้วกันนะครับถ้าลงผิดป้ายนี่ก็ระวังจะเหลือคนเดียวอยู่บนรถนะครับตอนนี้นะครับวันที่1กันยาเนี่ยก็บวกไป 7.65% นะครับก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรกันนะครับสามารถขึ้นต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับก็ยังดูมีแรง support นะครับแต่จุดที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่า30เนี่ยขึ้น70ไปรอบนึงแล้วก็มีการย่อนะครับตอนนี้ขึ้น70อีกแล้วนะครับก็อาจจะมีแรงเทขายผมว่าแนวรับสำคัญแนวต้านสำคัญก็อาจจะเป็น4บาทไหมเพราะว่าเป็นตัวเลขที่เป็นนัยยะสำคัญนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบ4บาทกว่าแล้วอะไม่รู้มันจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าแล้วสนใจก็ลองพิจารณาดูครับว่าเข้าไม่เข้านะอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วว่าชอบแบบว่ากราฟที่มันพุ่งๆแบบนี้หรือเปล่านะครับ ตัวถัดไปนะครับ NER NER นะครับหรือว่า North East Rubber นะครับก็ภาพรวมอันนี้มันของเก่าเนาะที่ผมเคย อ่านไปในครั้งที่แล้วนะครับแล้วภาพมันเป็นจริงไหมนะครับก็ตอนนั้นผมปักไว้ข้างบนเนาะพอวิ่งขึ้นไปปุ๊บมันก็มาวิ่งอยู่แถวเส้นนะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงเนี้ยมันก็พออยู่ที่เส้นแล้วเป็นไงมันก็ต้องตัดสินใจว่าจะเด้งขึ้นไปหรือว่าล่วงลงมานะครับสัญญาณนะครับ EMA เห็นยังไงนะครับก็ขึ้นไปแล้วก็มีการพยายามปรับตัวลดลงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ภาพนี้ผมว่ามันเลือกทางลงมากกว่าทางขึ้นเนาะเพราะว่าอยู่ที่70นะครับเป้าหมายของมันคือ30ข้างบนตรงนี้นะครับเกิดจุดตัดที่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ตัว MACD อาจจะปรับตัวลดลงได้นะครับส่วนกราฟตรงนี้มันก็เป็นการ confirm แล้วแหละว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าโอกาสลงมากกว่าโอกาสขึ้นนะครับแต่ถามว่ามันจะขึ้นได้ไหมจริงๆมันก็พอมีโอกาสนะไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราวาดอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็ยังไม่หลุดเทรนแหละนะครับถ้าเป็นเทรนใหญ่เนาะแต่ถ้าเทรนย่อยมันก็คือเริ่มหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะลงมาแตะเส้นแล้วเด้งก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับสำหรับ North East Rubber นะครับ ตัวถัดไปนะครับ SAPPE นะครับ SAPP นะครับ SAPPE นะครับ SAPPE นะครับเป็นไง ก็ ภาพรวมนะครับดูอย่างนี้ก็ดูเหมือนมีลุ้นใช่ป่ะเพราะว่า RSI ก็ปรับตัวได้ดีนะครับหลังจาก30ปุ๊บพุ่งเร็วๆเลยนะครับแล้วก็ MACD ก็เขียวแล้วนะครับภาพตรงนี้ก็เนี่ยแท่งนี้ก็คือว่ากราฟเหนือเหลืองนะครับมีสีแดงตรงนี้โผล่มานะครับแล้วก็ตอนนี้กราฟเหนือส้มเหนือแดงด้วยนะครับเพราะนั้นภาพแบบนี้เป็นภาพที่มันกำลังพยายามจะเกิดการกลับตัวนะครับหรือว่ามันจะเป็นแค่ technical rebound ก็ได้นะไม่แน่ใจนะครับแต่แท่งที่ผ่านมาในวันนี้นะครับ 9% กว่านะครับ 9.36% ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นที่จะเป็นการกลับตัวที่แท้จริงนะครับก็ใครที่สนใจเข้าก็อาจจะใช้ดุลพินิจแล้วกันนะเพราะว่าการเข้าแบบนี้ก็มีความเสี่ยงเนาะขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมาเจอบ่อยเหมือนกันนะครับก็ลองดูครับว่าถูกใจไหมใครเป็นสายอ่านงบก็ไปอ่านงบกันหน่อยเนาะว่าโอเคหรือเปล่านะครับตัวถัดไป TWP นะครับ Thaiware Product นะครับ โอ้โหแท่งนี้น่ากลัวจังเลยนะครับภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงนะครับภาพรวมตอนนี้คือมันขึ้นได้ไม่สุดเพราะจาก30ตรงนี้ไปไม่ถึง70อ้อถึงนะครับก็ถึงตรงนี้แล้ววันที่ถึงก็คือวันที่เททิ้งลงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราอ่าน sentiment นะครับหรือว่าความคิดเห็นของคนในตลาดว่าไม่เห็นด้วยนะครับมีการพุ่งขึ้นไปแล้วก็ทำการเทขายทันทีเพราะนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการปรับตัวราคาแบบนี้นะครับสัญญาณที่น่ากลัวอีกอันหนึ่งก็คือว่าเหลืองกำลังจะตัดส้มในทิศทางขาลงตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าหมดแรงนะครับกำลังจะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงแทนนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นใคร พิจารณาตัวนี้อยู่หรือถืออยู่ก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับตัวสุดท้ายนะครับ SAM นะครับตัวสุดท้ายเลย SAM นะครับ SAM หรือว่า น่าจะอ่านว่าสำชัยใช่ไหมสามชัยสตีลอินดัสเทรียนะครับผมไม่เคยรู้จักบริษัทนี้เลยนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ภาพรวมนะครับภาพรวมก็คือมันเป็นทิศทางน่าจะเป็นขาลงเนาะมันก็ซึมๆลงมานะครับจาก70พยายามหา30อยู่ครับยังไปไม่เจอเนาะภาพรวมมันเป็นอย่างนี้ไงนะครับพอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยดูทรงเหมือนกับปรับตัวลดลงนะครับจริงๆตรงนี้มันก็ดูไม่ได้ลดลงขนาดนั้นเนาะแต่อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับปรับตัวแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผมมองอย่างนี้ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปให้ถึง RSI 30 ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่กราฟจะปรับตัวลดลงมันมีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่า มันเป็นกราฟทรงที่ดูยากอะนะครับแล้วจริงๆมันก็แอบเหมือนไซด์เวย์ในกรอบนี้ด้วยนะ เนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่กรอบนี้หรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อย sideway เท่าไหร่เนาะใช่ไหม ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมไม่ถนัด หุ้นแนวนี้เลยโดยเฉพาะถ้าเป็นกราฟแบบนี้ผมจะเลี่ยงเลยเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับคือกราฟที่ดีคือกราฟที่เราอ่านแล้วเราดูแล้วเราก็รู้เลยว่ามันจะไปทิศทางไหนเนาะคือเราสามารถให้น้ำหนักหรือคาดคะเนได้นะครับก็ลองหาหน้ากราฟหน้าเทรดนะครับที่ถูกใจเราแล้วก็ถูกจริตของเราจริงๆอ่ะพอดูปุ๊บแล้วรู้เลยอ่ะว่าแบบทรงแบบเนี้ย ถ้าเกิดมีงบการเงินที่ดีนะครับสถานการณ์เอื้อเป็นใจเนี่ยน่าจะบวกขึ้นได้มันหากราฟแบบนั้นนะครับหรือว่าหาหน้ากราฟที่เราแบบเทรดแล้วเรามั่นใจมีความมั่นใจว่าเอ้ยแบบนี้เราไม่พลาดแน่นะครับอย่างน้อยมันช่วยให้เรามีความมั่นใจแล้วมันจะ เรียกว่าโอกาสพลาดน้อยลงละกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าพูดไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับก็เป็นการอ่านกราฟหุ้นให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับหุ้นไทยในเซ็ตเนาะโอเควันนี้ผมแถมภาพรวมของเซ็ตให้หน่อยละกันนะครับภาพรวมของเซ็ตเนี่ยเป็นกราฟที่แบบอึดอัดมากนะครับช่วงที่ผ่านมาจริงไหมคือมันเป็น sideway down นะครับภาพที่เราเห็นนะครับมันคือ RSI จาก70กำลังค้นหาครับค้นฟ้าคว้าดาวเลยว่าจะพุ่งลงไปหา30ได้อย่างไรเนาะเพราะจริงๆจาก30อันนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็คือเป็นขาลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงมันก็ลงนะครับเนี่ยมันลงจากตรงนี้แล้วก็ตีก็ตีลงมาอย่างนี้ยังไงมันก็ลงนะครับแล้วก็เส้นสีเหลืองกับสีส้มเหลืองตัดส้มลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันจะค่อยๆซึมลงซึมลงซึมลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันไหนมันจะกลับตัวเนี่ยบอกยากเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดถามผมนะก็รอดูครับว่าถ้าเกิดลง30แล้วเด้งได้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของเซ็ตในตอนนี้คนถามก็มาเยอะนะครับว่ามองเห็นยังไงผมก็บอกเลยว่าเป็น sideway down นะครับค่อยๆปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนสัญญาณ RSI ก็บอกนะครับ MACD ก็ตีบมากๆเลยนะครับดูไม่มีทีท่าว่ามันจะขึ้นหรือลงเลยก็คือว่ามันดูซึมๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยภาพรวมของเซ็ตประมาณนี้นะครับก็ใครที่อยากจะเข้าซื้อหุ้นก็ลองพิจารณาดูครับว่าจะเอายังไงจะเอาเมื่อไรได้ไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองดูนะครับตามหลักตามเกณฑ์ที่ทุกคนมองแล้วกันนะครับก็ไม่ชี้นำแล้วกันว่าเห็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดถามผมเส้นแนวโน้มมันบอกอยู่แล้วว่ามันปรับตัวลดลงนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะใครอยากดูหุ้นอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็เป็นการแชร์มุมมองของผมแล้วกันนะครับแต่ว่าผมไม่ใช่นักวิเคราะห์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการให้ความรู้ไม่ได้ชี้นำหรือชี้ชวนในการลงทุนใดๆนะครับก็ให้ความรู้เพื่อนๆแล้วกันในมุมมองของผมแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับเราเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการลงทุนแล้วก็อย่าดอยนะครับโอเคบ๊ายบายครับ